สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Beemlight นะครับท่านผู้ชมก็มาเจอกับผมนะครับ Beemlight นะครับนี่ก็เป็นชื่อของผมเลยนะ ผมก็เปลี่ยนชื่อช่อง ท่านผู้ชมมาดูดิวันนี้โอ้โห มีขาย Forest เข้ามาท่านผู้ชม มีขายเป็นเซนนะแล้วก็มีขายเป็น DE นะนี่ 6,900 นะท่านผู้ชม แล้วท่านผู้ชมมาดูนี่ โคตรทีเด็ดผมจะบอกเลยสายวอลต้องมีการบ้านดีมาก special def เข้ามาเต็มอ่ะ มีทั้ง def ทั้ง special attack นะ ก็มาดูกันนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสงสัยไอ้ซี่มันคืออะไรนี่ไงอยู่ตรงแพนด้า มาแล้วไข่ magic ท่านผู้ชมดู status ระดับ legend เลยนะมีโอกาสเปิดไข่แล้วได้ระดับ legend เลยนะท่านผู้ชมมันไม่ธรรมดาเลยนะดู status ดิโอ้โห ดูดิโอ้โหมือ SP 1,000โอ้โหดูทั้งคีทั้งอะไรโอ้โห SP โอ้โห โอ้โห ถ้าใส่ครบเซตเนี่ย SP บวก 3,000 เลยนะท่านผู้ชมนะ แล้ว special def เข้ามาเต็มคีเข้ามาเต็มนะแต่มันก็เป็นระดับ legend นะเนาะรู้สึกจะต้องตกปลานะได้หอยแล้วเอามาแลกนะท่านผู้ชมเป็นเงินเซนเท่านั้นนะ ก็ดีนะครับผมบอกเลยว่าทีมงานรอบนี้ก็ค่อนข้างคิดเข้าท่านะครับ ใช้เป็นของตกปลาด้วยเบ็ดจะได้ทำงานแล้วก็ใช้เป็น เงินเซนด้วยนะ แล้วมี DE ด้วยเอาพงไพเรียกว่าเอาพงไพมา balance กันนะพงไพนี่คือเซ็ตสุดยอดท่านผู้ชม ใครไม่มีเงินซื้อ over นะมาซื้อพงไพนะ นี่ท่านผู้ชมผมมี20ฟองจะเปิดให้ดูไปเลยวู้ฮู้โอ้โห เดิมมาก็ คูณ3เลยนะโอ้โห unique นะท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ rate ยังไงนะแต่ก็คนก็เปิดได้ก็เยอะอยู่หรือคนเปิดเยอะไม่รู้ ไปเลยได้สักชิ้น2ชิ้นก็โอเคอยู่นะโอ้โห unique อีกแล้วว่ะท่านผู้ชม ไปก็เข้ามาเรียกโชคไปเลย ผู้ชมดูดิ ดู rate เปิดไข่ไปเลยแต่ไม่คิดมากนะท่านผู้ชม ซื้อกับ ZM ก็น่าจะฟองละ50 บาทนะกดใช้ไปก่อนนะคูณ3เนี่ย แต่สักชิ้น2ชิ้นก็ยังดีว่ะผู้ชม ผมว่าเริ่มมีกลิ่นแปลกๆแล้วท่านผู้ชมไป โอ้โหคูณ3ออกไป โอ้โหอีกแล้วผู้ชมอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวพักก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมจะมาเปิดอีกรอสักครู่นะผมรอเวลาก่อนเดี๋ยวให้มันผ่านไปสักแป๊บผมก็เปิดไปแล้วนะ25ใบตอนแรกก็ได้เสื้อมานะแล้วก็ได้หมวกแต่หมวกผมขายไปแล้วล่ะ มาท่านผู้ชม ก็อาจจะได้เวลาสมควรแล้วนะถ้ามันเปิดไม่ได้ของดีๆเนี่ยท่านผู้ชมก็อย่าไปใจร้อนนะค่อยๆเปิดนะพักไว้ก่อนก็ได้ท่านผู้ชม เงินก็เงินเราไข่ก็ไข่เราทำไมล่ะพักไว้สักแป๊บก็ไม่เห็นเป็นไรจริงปะล่ะ ไป ต่อโอ้โหยา <laughs> อะไรวะเนี่ย บาย ก็เข้ามาเรียกโชคไปเลยแต่ว่า25ใบก่อนก็ได้มาเฮ้ยผู้ชมนี่ไงพูดไม่ทันขาดคำโอ้โหกางเกงแรมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ ไป ต่อท่านผู้ชมโอ้โหเซนคูณ3นะ เมื่อกี้25ใบก็ค่อนข้างคุ้มอยู่นะท่านผู้ชมนะ ผมได้น่าจะได้แรมา2ชิ้นนะ ตอนนี้ก็พักอีกรอบท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเปิดคลังดูว่ามันมีอะไรบ้าง ตอนนี้นะโอ้โหของ unique ก็เพียบเลยนะเดี๋ยวไปผสมลองดูนะท่านผู้ชม นี่นะของ unique ก็มีประมาณนี้นะของ unique ก็ผสมแบบไม่ใช้ใบ G นะใบ G ออกยากนะไข่อันนี้ท่านผู้ชมแต่ rate ผสมไม่รู้เป็นไงนะ ก็เข้ามาเรียกโชคไปเลยวู้ฮู้ เรียบร้อยท่านผู้ชมไปแหวนต่อก็เข้ามาเรียกโชคไปเลย โอ้ผู้ชมโอ้ไม่น่าเชื่อมันติดนะท่านผู้ชมนะ โอ้โหนี่ไม่ได้ตั้งตัวเลยนะไปท่านผู้ชมต่อก็เข้ามาเลยโชคไปเลย ติดแล้วชิ้นหนึ่งก็น่าโอเคโอ้โหอันนี้หาย2ไม่เป็นไรผู้ชมหมดแล้วนะท่านผู้ชมจำที่ผมผสมชิโนบิได้ไหมผมหมดไปโอ้โห รวมๆน่าจะ30กว่า M ไม่ติดนะท่านผู้ชมแต่อันนี้นะติดนะมันมาบ้างอย่างนี้เราก็อุ่นใจหน่อยนะ เดี๋ยวเราไปรอเปิดไข่ต่อดีกว่าท่านผู้ชมไข่เรายังเหลือ ผู้ชมเปิดไข่ให้หมดนะนี่นะท่านผู้ชมไข่ผมก็เหลือไม่กี่ใบนะผมก็ตามงบประมาณนะแต่ผมอยาก ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูไง ว่า rate มันเป็นประมาณนี้นะผมก็ได้โอ้โห3ชิ้นแล้วนะท่านผู้ชมนะกางเกง แหวนแล้วก็เสื้อนะตอนนี้มี3ชิ้นนะครับท่านผู้ชม ตอนที่ผมผสมชิโนบิอ่ะผู้ชม แย่มากแล้ว rate เปิดไข่ก็ไม่โอเคนะชิโนบินะแต่ว่ามาอาทิตย์นี้ก็ถือว่าโอเครับได้พอรับได้โอ้โหแต่ว่า ถ้าได้อีกชิ้นหนึ่งก็ดีอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ของ unique ออกก็ โดยส่วนตัวว่า ไม่ได้แย่นะของ unique ออกมันก็ถ้ามันผสมได้อย่างนี้ถือว่าไม่แย่นะไปผู้ชมใบสุดท้าย ก็เคาะเมาส์เรียกโชคไปเลยวู้ฮู้โอ้โห คูณ3นะ เดี๋ยวผมลองไปผสมต่อดีกว่าท่านผู้ชมนะ ถ้าเผื่อมันจะได้อีกสักชิ้นนะแต่ว่าได้มาชิ้นหนึ่งเมื่อกี้ก็ดีใจแล้วท่านผู้ชมคือแบบเราจะได้รู้นะว่า rate มันไม่ได้แบบแย่จนเกินไปนะ แล้วก็มันก็จะได้มีกำลังใจในการเล่นนะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมมา ดูก่อนหน้าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับกางเกง ก็แหวนนะผมว่าผมน่าจะตั้งขายนะพวกนี้นะ อาจจะขายชิ้นหนึ่งแล้วเอาให้มันครบคู่นะตอนนี้ก็มีรองเท้าหน้านะที่พอผสมได้นะ แต่ว่า หรือว่าผมจะเอาผมมาผสมดีวะผู้ชม รู้สึกในคลังจะมีผมอันหนึ่งเดี๋ยวขายเดี๋ยวหาผมดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเรามาดูกัน มาท่านผู้ชมมาเลยเรามาดูกันต่อ นี่นะครับ ผมก็มีผมคู่หนึ่งหน้าคู่หนึ่งรองเท้าคู่หนึ่งนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปลุยกันเลยเอารองเท้าก่อนแล้วกันก็ไม่แพงหรอกนะก็เข้ามาเลยโชคไปเลย นี่ผู้ชมหายเอาหน้าต่อหน้าหน้านี่ก็บวก special attack ไปเลย โอ้ว่ายังไงโอ้โหผู้ชมแม่ชิ้นสุดท้ายแล้วนะผมนะ
Yes!
ก็ติดนะท่านผู้ชมนี่ผมก็ไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะติดนะท่านผู้ชมนะผมยังจำได้อยู่เลยตอนผมผสมชิโนเบีย โอ้โหเลทนรกแตกมากท่านผู้ชมจนผมแบบท้อแต่พอมาเจอพงไพนี่โอเคว่ะไข่เขาก็ไม่ได้แย่นะถ้าเราเปิดได้ unique แล้วมาผสมมันติดบ้างอย่างนี้มันก็โอเคนะท่านผู้ชมนะ นี่ก็ชิ้นสุดท้ายแล้วนะสำหรับรอบนี้แต่ท่านผู้ชมผมว่าผมติดลมอ่ะผมว่าเอาอีกสักรอบดีกว่านะ รอบสุดท้ายจริงๆนะท่านผู้ชมสุดท้ายจริงๆตอนนี้ก็น่าจะคุ้มแล้วแหละครับก็ถือว่าโอเคนะ ก็ผสมให้ท่านผู้ชมดูนะครับเพื่อความบันเทิงนะเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อนะท่านผู้ชมผมก็ได้หลังนะกับหน้ามานะก็จะเน้นๆเป็นพวกนี้นะ ผมว่ามันน่าจะแพงนะ หน้าน่าจะแพงอยู่ หลังก็น่าจะแพงนะมันเปิดออกยากอยู่นะท่านผู้ชมหลังอะไรอ่ะไม่ค่อยเห็นนะ หรือไงก็ไม่รู้นะใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกัน แต่ผมเนี่ยรู้สึกทรงผมออกเยอะอยู่นะท่านผู้ชมทรงผมเนี่ย ไม่น่าแพงเท่าไหร่ กับประดับก็ไม่น่าแพงเท่าไหร่ที่แพงน่าจะเป็น หลังนะที่ผมเห็นนะหลัง หลังกับหน้าเพราะมันออกน้อย อีกชิ้นหนึ่งที่น่าจะแพงก็น่าจะเป็น เสื้อมั้งท่านผู้ชม อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะก็ใช้วิจารณญาณนะครับไปผู้ชมใบ GE ไม่ต้องหายากไป ก็แตกนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาลองผสมหน้าดีกว่าแต่ว่าวันนี้ผสมได้2ชิ้น3ชิ้นก็น่าจะโอเคแล้วนะ ถ้าได้ชิ้นก็กำไรไปเลย โอ้โหผู้ชมไม่น่าเชื่อติดนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห บางคนเขาก็ผสมเขาก็ไม่ค่อยติดนะเขาก็แตกบ้างนะ โอ้โห5ชิ้นแล้วนะท่านผู้ชมทำเป็นเล่นไปทำเล่นๆเนี่ย ผมลงทุนไปประมาณ 2,100 ผู้ชมบอกตรงๆ 2,100 ก็ เปิดของได้แล้วก็ขายแล้วก็หมุนไปอย่างนี้นะ โอ้โหไม่น่าเชื่อท่านผู้ชมนี่ผมได้มา5ชิ้นแล้วนะ เริ่มแรกผมว่าผมจะพักยาวๆนะ แต่ว่า รู้สึกว่าเกมเขาจะง้อให้ผมกลับมาเล่นนะผู้ชมโอ้โหดีใจมากนะ วันเดียว5ชิ้นนะท่านผู้ชมนะผมก็สายงบน้อยนะท่านผู้ชมแต่ว่าได้เท่านี้เล่นก็โอเคแล้วล่ะลงดันดีนะท่านผู้ชมพงไพเนี่ยแล้วก็ PVP ก็ดีวอก็ดีนะ ผมโละของไปหมดทั้งตัวแล้วนะท่านผู้ชมผมกะจะพักยาวๆมาผู้ชมยังเหลืออีกนิดนึงนะไปต่อเลยเมื่อกี้ก็ดึงมาไปเลยวู้ฮู้ ครับผู้ชมก็แตกนะครับ ก็มีติดบ้างแตกบ้างนะ ทั้งนี้ก็แล่วแต่ดวงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับท่านผู้ชมวันนี้ช่อง Beemlight ก็มีเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ก็เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะครับ จากทะลอกเกมมิ่งมาเป็น Beemlight นะครับ ถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับท่านผู้ชมและยอดรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ